นี่เป็นเก้าอี้ที่เท่ที่สุดที่ NUBWO ได้ทำออกมาแล้วครับเพื่อนๆ กับซีรีส์ใหม่ที่บอกเลยว่าเท่ตั้งแต่ชื่อ ยันดีไซน์ของตัวเก้าอี้เลย วันนี้ผมมากับเก้าอี้ gaming NUBWO Double O Series ครับ NBCO ศูนย์หนึ่ง Sit Forward Play Forward นี่คือสโลแกนประจำซีรีส์ของเขาเลยครับ รุ่นนี้มันเจ๋งกว่าที่ผ่านมายังไง มาชมไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับการประกอบเก้าอี้เนี่ยยังคงประกอบง่ายเหมือนเดิม เพื่อนๆสามารถดูคู่มือประกอบที่มีมาให้ในกล่องได้เลย น็อตทุกชิ้นเครื่องมือในการประกอบทุกอย่างมีมาให้พร้อมภายในกล่องเลยครับ สามารถประกอบเองได้คนเดียวไม่ยากเลย ในส่วนของการประกอบที่วางแขนเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆเช็คให้ดีนะครับว่าข้างไหนซ้ายขวา เพราะถ้าใส่ผิดเนี่ยจะเสียเวลาถอดใส่ใหม่นะครับ หลังจากประกอบเสร็จแล้วก็จะได้เก้าอี้ gaming พร้อมใช้งานครับกับ Double O Series จาก NUBWO ที่บอกเลยว่าเป็นเก้าอี้ gaming ที่ผมบอกได้ประโยคเดียวเลยครับว่าเท่ดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆครับเพื่อนๆ จุดเด่นของรุ่นนี้เป็นเรื่องของสีที่มีให้เลือกมากถึง สี่ แบบเลยครับ และแต่ละแบบดีไซน์ character เนี่ยไม่ซ้ำกันเลย ที่สำคัญแต่ละแบบจะมีชื่อเฉพาะที่ยกระดับความเท่และความน่าจดจำขึ้นมาอีก เริ่มกันที่แบบแรกครับคือ NBCO ศูนย์หนึ่ง Apex รุ่นนี้มาด้วยดีไซน์ที่เน้นสีแดงตัดสีดำเป็นหลักครับโลโก้ Double O Series ตรงกลางจะเป็นสีขาวเทาๆ ส่วนด้านหลังจะไม่มีลวดลายอะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษ แต่จะเน้นความ clean clean เอาไว้ ใครที่ชอบความเท่แบบดุๆหน่อย แต่ไม่อยากได้ลวดลายที่มากเกินไป NBCO ศูนย์หนึ่ง Apex เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณเลยครับ ต่อมาแบบที่ สอง คือ NBCO ศูนย์หนึ่ง Arc ดีไซน์เน้นเป็นสีแดงตัดสีดำเป็นหลักเช่นเดิม แต่ Arc เนี่ยจะมีเพิ่มเติมในส่วนของลวดลายที่ให้ความเท่แบบเฉพาะตัวบนเก้าอี้ขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นตรงขอบเก้าอี้ หรือด้านหลังพนักพิงของเก้าอี้ก็ตาม เรียกได้ว่า NBCO ศูนย์หนึ่ง Arc เนี่ยอาจจะเป็นเก้าอี้ที่ให้ความเท่ดุๆในแบบที่คุณกำลังตามหาเลยก็ได้ ต่อมาแบบที่ สาม ครับคือ NBCO ศูนย์หนึ่ง Quantum ดีไซน์เน้นไปที่สีขาวเป็นหลักครับตัดด้วยสีดำและสีแดงเล็กน้อย ไม่เน้นลวดลายที่มากเกินไป แต่ให้ความเท่มาในแบบพอดีคำครับมีตกแต่งมาให้ช่วงพนักพิงเล็กน้อย ตรงกลางจะใช้เป็นโลโก้คำเขียนของ Double O Series ครับ จะแตกต่างจากโทนดำแดง สอง ตัวก่อนหน้า ต่อมาแบบสุดท้ายคือ NBCO ศูนย์หนึ่ง Tron มีดีไซน์ที่คล้ายกับตัว Quantum ที่พูดถึงไปก่อนหน้าครับ ใช้การเล่นคู่สีตัดกัน สาม โทน โดยใช้สีดำนำเป็นหลัก ตัดด้วยสีขาวและสีน้ำเงินนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ก็ยังคงไม่เน้นลวดลายที่มากเกินไปครับ แต่ให้ความเท่มาในแบบผู้ดี ให้ความรู้สึกที่ดูสะอาดและสุขุมนุ่มลึก ซึ่งใครที่อยากได้ความ clean clean และมินิมอลเข้ามาแซมๆด้วยเนี่ย ตัวเก้าอี้ NBCO ศูนย์หนึ่ง Quantum และ Tron เป็นตัวเลือกที่เหมาะกับคุณมากๆเลย ทีนี้มาในส่วนของฟังก์ชันเก้าอี้และความสบายในการนั่งกันบ้างครับ ขนาดของตัวเก้าอี้ NBCO ศูนย์หนึ่ง เนี่ยเรียกได้ว่ามาในไซส์กลางๆ ตัวเบาะรองนั่งมีความกว้างในแบบพอดีครับโดยวัสดุด้านในเนี่ยจะเป็น Full Memory Foam ทั้งพนักพิงและก็เบาะรองนั่ง นุ่มและแน่น สลายแรงต้านได้ดีและไม่ยุบตัวง่าย และห่อหุ้มด้วยวัสดุหนัง พี ยู เกรดพรีเมียมที่มีอายุการใช้งานยาวนาน รองรับการบิดงอและการเสียดสี แม้การดูจากภายนอกเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าดูเป็นเก้าอี้ที่ตัวใหญ่นะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่มากจนเกินไป หากเป็นคนตัวเล็กที่สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรก็สามารถนั่งได้สบายๆ เท้ายังแตะพื้น แต่หากให้เหมาะสมเข้ารูปจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้กับคนที่สูงสัก หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรขึ้นไปกำลังดี เวลาที่นั่งก็จะให้การ support ที่เติมเต็มช่วงหลังได้ดียิ่งขึ้นเลยครับ นอกจากนั้นเนี่ยตรงส่วนของที่วางแขนเองก็มีขนาดที่กว้างทำให้เวลาที่เราวางข้อศอกหรือแขนลงไปเนี่ยจะวางได้แบบพอดี ให้ความรู้สึกเติมเต็มพร้อมกับการปรับทิศทางได้มากถึง สี่ แบบ ทั้งระดับความสูงของที่พักแขน ปรับสไลด์หน้าหลัง ปรับเอียงซ้ายขวา และปรับขยับซ้ายขวา จะใช้โต๊ะแบบไหน NBCO ศูนย์หนึ่ง ก็เข้ากับทุกรูปแบบของการทำงานและการเล่นเกมของเพื่อนๆเลยครับ แถมเก้าอี้ก็เป็นขาเหล็ก ห้า แฉกครับที่ให้ความแข็งแรงทนทาน มีล้อไนลอน หกสิบ มิลลิเมตรที่ให้การเคลื่อนย้ายที่สะดวก ทำให้เก้าอี้ NBCO ศูนย์หนึ่ง เนี่ยรองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ฉะนั้นจะเป็นคนตัวใหญ่มีน้ำหนักมากเพียงใดเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลกับการรองรับการนั่งของเก้าอี้รุ่นนี้เลยครับ แต่ขอเน้นย้ำก่อนเลยนะครับว่าไม่ควรกระโดดโยกใส่เก้าอี้หรือกระทำรุนแรงเวลานั่งนะครับ เพราะอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวโช้คและก็ไฮดรอลิกได้ โดยเก้าอี้ทุกแบบเนี่ยจะให้หมอนรองคอและรองเอวมาให้ ให้การ support ที่ครบเครื่อง ซึ่งตัวหมอนทั้งสองชิ้นจะมีให้มาเป็นหมอนแยกนะครับ ไม่ยึดติดกับเก้าอี้ทำให้ใช้งานได้ตามความสะดวกของผู้ใช้ได้เลย และผิวของตัวหมอนเนี่ยจะเป็นแบบหนัง พี ยู ครับที่ให้สัมผัสที่สบาย พร้อมความนุ่มแบบ Memory Foam เช่นเดียวกัน ในส่วนของการปรับต่างๆเนี่ยเก้าอี้รุ่นนี้ใช้กลไกหรือว่า mechanism แบบ Butterfly ครับทำให้ปรับความสูง ปรับเอน ปรับความตึง หรือปรับล็อกการโยกของเก้าอี้ได้อย่างง่ายดายครับ โดยการปรับความสูงต่ำของเก้าอี้เนี่ยก็ทำได้มากถึง สิบ เซนติเมตรเลยครับ แถมตัวโช้คและไฮดรอลิกของรุ่นนี้ให้มาเป็นแบบแก๊สลิฟคลาสสี่ให้ความทนทานที่สูงต่อการใช้งาน โดยปกติเนี่ยเก้าอี้จะมีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ สามารถปรับเพิ่มได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตรเลย ถือว่าเยอะมากๆ ระดับไหนคือความสูงที่นั่งสบายก็ลองปรับได้จากข้างใต้เก้าอี้ตรงนี้เลย ส่วนการปรับเอนเนี่ยก็จะมีเป็นคันโยกข้างพนักพิงทางขวาครับ สามารถดึงคันโยกเพื่อปรับเอนได้ตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา จะนอนหรือว่านั่งเล่นเกมเนี่ย NBCO ศูนย์หนึ่ง ก็เสิร์ฟความต้องการให้คุณได้แบบเต็มที่ ส่วนการปรับความตึงในการโยกเนี่ยก็ทำได้ผ่านลูกบิดด้านใต้เบาะรองนั่งครับ หมุนทวนเข็มจะเพิ่มความตึง และหากหมุนตามเข็มจะเป็นการหย่อนความตึงในการนั่งโยกเก้าอี้นั่นเอง หรือใครอยากล็อกไม่ให้เก้าอี้โยก หรือว่าทิ้งน้ำหนักมากเกินไปที่ด้านหลังเนี่ย ก็ดันคันโยกที่ใช้อันเดียวกับการปรับระดับความสูงครับ ดันเข้าไปเพื่อเป็นการล็อก และดึงออกเพื่อปลดล็อกนั่นเอง เรียกได้ว่าเก้าอี้ซีรีส์ใหม่ของ NUBWO Double O Series เนี่ยจัดเต็มทั้งในเรื่องของดีไซน์และก็ฟังก์ชันจริงๆเลยครับ ครบเครื่องทั้งความดูดี และก็เสิร์ฟความสบายในการนั่งให้กับผู้ใช้งานได้ดีเยี่ยม NBCO ศูนย์หนึ่ง Double O Series ถือเป็นเก้าอี้ gaming จาก NUBWO ที่น่าสนใจมากๆ เพราะมีสไตล์ให้คุณเลือกสรรถึง สี่ แบบไม่ซ้ำ และแต่ละแบบมีชื่อเฉพาะตัวที่ยกระดับความเท่ขึ้นมาอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น Apex Arc Quantum และ Tron พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ผ่านการซื้อที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆ หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ถามไว้ใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน Sit Forward Play Forward ไปกับ Double O Series ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ